สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับน้องฮักแพงนะครับ
มาหาน้องฮักแพงเด้อมื้อนี้
เอ่อได้ตามต้องการแล้วครับพี่น้อง อืมมาฮอดจอดถึงอ่ากีฬาทักทายได้ลูกสาว
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับเป็นไงเบิ่ง พอใจไปพี่น้องพอใจไปเบิ่งลูกหลานเนี่ยว่าท่านได้แต่งหน้าได้นี่ผมงามแล้วล่ะ
อยากเบิ่งน้องฮัก
ครับครับ เพิ่น เพิ่นจากให้พ่อมาถ่ายหลายๆไหมลูกหล่ะ มาไปถ่ายลูกสาวมาไปเบิ่งแหน่ว่าซั่น ก็เลยมาพ่อเหมือนทุกคนล่ะ เบิ่งโรงงานพี่น้อง
วันนี้เล่นอยู่ใกล้บ้านนะพ่อเนาะ
เออเบิ่งโรงงานพี่น้องโรงงานเฮ็ดหยังนี่ ผู้ใดก็ว่า เป็นมาลัย
เล่นอยู่ใกล้บ้าน
อีหยังเกาะ
คะ
เพิ่นว่ามาลัยอีหยังเกาะ
มาลัยแสนแสบบ่คะ
เออ
มาลัยบ้านฮักกันล่ะค่ะ
นี่คือมาลัยบ้านฮักพี่น้อง
มาลัยคนเก่งว่าซั่นว่าคนขยันว่าซั่น
ครับมาลัยคนเก่ง
บ่แม่นมาไล่ทีบเด้ออันนี้ของแท้พี่น้อง
มาลัยให้คนคนขยันค่ะ
ของแท้เลย
ครับ ทำกันครับโรงงานบัด
ได้มาแกะซอยอยู่นี่
<laughs>
อืม
มาปีกะติดน้ำบ่เป็นดอก
มื้อนี้มื้อนี้มื้อนี้เราต้องติดติดโชว์ให้เพิ่นเบิ่งบ้านต่อแม่
แม่นค่ะ ตีให้เป็นมาลัยพวงใหญ่ให้เพิ่นค่ะ
โอ้ครับ เป็นมาลัยพวกใหญ่เนาะ
จ้ะ
มื้อนี้ยอด
หลายคนค่ะมื้อนี้เพิ่นพ่อแม่เพิ่นซอยเนาะค่ะซอยลูก
ครับ
ฮักกันลูก
ยอดก็ได้หลายคักมันบ่มื้อนี้
ยอดเงินนี่บ่ค่ะ ก็ได้แน่อยู่ค่ะ
ครับ
ก็ถึงบ่ได้แสนแต่ว่าก็ถือว่าได้หลายอยู่ค่ะ
ไปแปะแสน
ครับ
แม่นจ้ะ
อืม
ได้อยู่
นี่ครับในเต็นท์นี่แหละก็มีกันอยู่ประมาณนี่แหละจักหน่อยก็จังสิมีแสง
บ้านฮักหลังน้อยๆนี่อุ๊ยได้หลายส่ำนี้หนูถือว่าสุดยอดอยู่เดะค่ะ
สร้างแต่งหน้าเข้ามาแม่นบ่ครับ โอ้ยแต่ดำหน้ามือละสามร้อยห้าสิบหนึ่งตัวกองก้นอยู่หมดมือหมดเว้น
จ้ะ
เออป่านนี้จะบ่ว่าได้หลายสิวางใดเว้ย
เพราะว่า
อืม
บ้านหลังน้อยๆค่ะอบอุ่นค่ะ
ครับ ครับ
มื้อนี้แฮ่งคักไปหงมากินข้าวนี่แฮ่งอบอุ่น
ครับ
ขนาดอยู่กันบ่ครบเด้อค่ะ สวัสดีเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง
ครับ ครับแม่แม่มครับผมแม่แม่ม
จ้ะ
แน่นอนฮักแท้
แม่น้องฮักแพงครับผม
ค่ะ
อันน้ำกันนะครับเบิ่งเนี่ย
อยู่กับแม่กันค่ะซอย
ว่ามันจะผู้ดูแลได้บัด
ซอยกัน
เออเป็นผู้เฮ็ด เฮ็ดโรงงานเงินนำ
แมว
<laughs> โรงงานเงิน
<laughs> โรงงานเงินพี่น้องยามมื้อแลงก็แบกยามมื้อเช้าก็แก่
จ้ะ
อืม แก่แล้วก็ฝาก นี่แหละครับมาได้ที่เพิ่นสิเป็นจังซี่เขาเจ้าว่าโถโถมาบอกคักเว้าแน่แต่ว่าซั่นดอก
<laughs>
เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันพี่น้องครับ อืมเบิ่งนำกัน
ยอดก็มาเรื่อยๆเนาะค่ะก็บ่ทันได้สรุปแต่ว่ายอดน่ะมาอยู่เรื่อยๆล่ะค่ะ
ครับ
เพิ่นก็โอนมาให้ตลอด
คือยอดยอดธรรมะลาลานี่ต้องยกยอดไปหมื่นแม่นบ่แม่
ก็ไปเช็กก็ยังเพิ่มมาอีก แม่นค่ะหนูก็
พอมันบ่ทันมือเดียวมันหลายเกินมันบ่ทัน
จ้ะ แล้วเงินก็หาแลกยากล่ะค่ะตอนนี้บ่มีให้แลกแล้ว
มื้อนี้คึกคักอีหลีพี่น้อง คึกคักอีหลี นะครับ
เอาแล้วเดี๋ยวลูกใส่คอนแทคหนูจะขึ้นไป
อีดาไปเช็คเศร้า
ค่ะ
อาจสิบ่ได้เต็มที่เด้อพี่น้องมื้อนี้เด้อ อืมทั้งประทั้งประชุมทั้ง หลายอันหลายแนวนะครับ
มื้อนี้มื้อวันพฤหัสเนาะค่ะ มีประชุมใหญ่มีมีประชุมสวดมนต์จ้า
ครับครับ ไปประชุมใหญ่ครับ น้องก็เครียดพอสมควร
ก็เลยต้องช้าแหน่
เดี๋ยวจะออกไปเบิ่งอีหล่าเซ็กซ่า
ครับ
จ้าข้างหน้าเลย
ครับครับครับ เออเบิ่งน้องเช็คเศร้าอีกครับ เทิงประชุมเทิงสิมาเฮ็ดหน้าเทิง โอ้ยเห็นใจพี่น้องเอ้ยหลายนะครับไปลูกหลานไป
สารพัด
ไปแล้วค่ะ
เอาเอากำลังใจลูก
ไปเลยพ่อไปถ่ายเซ็กซ่าเลย ไปถ่ายเซ็กซ่าข้างหน้าก็ได้ครับ
ถ่ายได้เด้อค่ะอยู่หั้น
ได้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 
สำหรับคลิปนี้นะครับพ่อต้อมกับมีถ่ายคลิป อืมเว้าจากับพี่กับน้อง จากน้อยหนึ่งพี่น้อง หลังจาก ไป มาแล้วครับ ก็ได้ ไปเต้นน้องฮักแพง ก็ได้ถ่ายมาหน่อยโพด นะครับ ด้วย เพลงอะไรล่ะพี่น้อง ด้วยที่ว่า งานมันรัดโตแห้งพี่น้องสำหรับน้องฮักแพงนะครับ เกินอายุ ของเด็กน้อยผู้หนึ่งในวัยสิบห้าสิบหกปีนี่พี่น้องครับ นะครับ หลังจากพ่อต้อมไปฮอดนะครับ ก็ได้ก็ไปพ่ออีหล่าแต่ว่ากับบอท่าน พ่อบ่พ่อจะได้ถ่ายคลิปได้พี่น้อง แต่ว่าต้องเข้าประชุม เป็นวันพฤหัสนะครับทุกวันพฤหัสของ ของทาง ของทางทีมงานนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ย เพิ่นก็สิมีการประชุมของทุกวันพฤหัส การเลยกลายเป็นว่า อีหลาก็ต้องเข้าประชุม นะครับ ก็ต้องเข้าประชุม พ่อเข้าประชุมมาแล้วพี่น้องก็ว่าเสียตอนประชุมแล้ว ประชุมประมาณชั่วโมงหนึ่ง หลังจากประชุมแล้วก็ ก็ขึ้นเซ็กเซ็กเช้าเลยพี่น้อง <coughs> ขอโทษพี่น้อง ก็เลยได้บรรยากาศ ที่น้อยนิดเอามาสู่พี่น้องเบิ่งนะครับ โอ้ยหนักอยู่หนักอยู่ เป็นงานหนักอีหลี ไปตอมไปเห็นแล้วก็โอ้เห็นใจเห็นใจครับ เห็นใจหลายๆฝ่าย ผู้เฮ็ดมาไล่กับฝ่ายเฮ็ดนะครับ เฮ็ดเพื่อจะให้ท่านกับ ขึ้นของมาไล่ ทางบ้านหักนะครับเพิ่นก็บอกว่า ให้มาไล่ให้ รางวัลคนเก่ง ประมาณนี้พี่น้อง ประชุมกะประมาณชั่วโมงผู้ใดพี่น้องบ่บ่แม่นธรรมดา ประชุมแล้วก็สองทุ่มประมาณสองทุ่มครึ่ง สองทุ่มครึ่ง กับ ตอน check sound นี่บ่ได้แต่งหน้าเลยพี่น้อง บ่ได้แต่งหน้าเลยได้ขึ้น check sound เลยพอ check sound ลงมา ก็ว่าสิได้เว้ากันก็ก็บ่ได้เว้าพี่น้อง ก็ต้องแต่งหน้า พอแต่งหน้าแล้ว บัดนี้ก็ต้องขึ้นแสดง นะครับขึ้นหน้าเวทีอีก ตอนแต่งหน้าอยู่ก็สิ ไปคุ้มถามก็ก็ก็คือสิบ่เหมาะสมพี่น้องว่าบ่ ก็เลยสิบ่เหมาะสม ก็ได้ ถ่ายแต่ซ้ำพี่น้องเห็นนะครับได้นำมาฝาก แต่ว่าก็บ่ลืมพี่น้องบ่ลืม บ่ลืมคือเก่าก็ยังคงสิไปคือเก่าอยู่ ในบรรยากาศนั้นๆมาพี่น้องก็อย่าเฝ้า อย่าเฝ้าว่าโอ้ยล่ะ คือมีเวลาบ่หน่อยแท้น้อ แม่นเป็นจังได๋ญาติพี่น้องว่าบัดเถาะ ก็คือ ไม่ต้องไปจากได้มาหลายๆนั่นล่ะ แต่ว่าก็เกรงใจแหมมันยากหลายยากหลายพี่น้องยากหลายมาลุกคุกคุณ อืม หลายอันหลายแนวอยู่ มันต่อตามไปตอมเบิ่ง คือเวลาสิบอกกับ ทาง เอฟ ซี แฟนคลับ หน่อยพี่น้อง พอพอแม่แม่กับมาหลายทางหน้าเต้นพี่น้องแต่พอต้องบ่ได้ถ่ายมาซื่อๆมาหลาย จำได้ว่าประมาณสี่ห้ากลุ่มพี่น้องแต่ละกลุ่มก็หกเจ็ดคนแปดคน แต่ละผู้ก็มารอ ว่าอยากถ่ายรูปนำ นะครับ มาไกลแล้วได้ไปฮอดจอดถึงแล้วก็อยากถ่ายรูปถ่ายหยัง ก็ ถามเพิ่นว่าเป็นหยังคืออยากถ่ายรูปนำแท้ว่าซั่นเพิ่นก็ว่าเออมีความชื่นชมยินดี ว่า อีหล่าคือเฮ็ดได้ อายุประมาณนี้ คือเก่งปานนี้อยากเก็บภาพ ไว้เป็นที่ระลึกประมาณนี้ ก็คือหลายๆคนแหละคือเฮานี่แหละพี่น้อง ถ้าเป็น เอฟ ซี แฟนคลับแล้ว มีความชื่นชมยินดีไปฮอดจอดถึงกะ เขาไปทักทายอย่าไปว่า นั่นก็ผู้หนึ่ง ได้ยินข่าวว่าเล่ามาแต่ละย่องพี่น้อง มาแต่ละย่องไม่ต้องก็บ่ได้เก็บภาพนั้นมา สู่พี่สู่น้องเบิ่งดอก เพราะว่า ทางด้านหลังก็มี เอ่อ ผู้สิ แดนเซอร์นะครับ เริ่มสิขึ้นสู่เวทีแล้วมันก็กลายเป็น ย่านไปติดภาพอันที่บ่ดี เอ่อ ไอ้ภาพที่บ่ เหมาะสม เอ่อบางตัวมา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 ติดอยู่หน้ากล้องเนาะพี่น้องเนาะ กับบ่ว่ากันแต่ว่ามีนัดมีหมายอยู่ดอกไม่ต้องก็คาดว่า มีนัดมีหมายอยู่ นะก็มาวันที่ยี่สิบหกครับ ที่มาแสดงอยู่โพนทอง นะครับ กสิพาพี่พาน้องไปเฮียนไปซ่าน ขณะก็แม่แหม่มอยู่ แม่นมกันแล้วก็กับ น้องฮักแพงนะครับมีนัดหมายอยู่ในมือนั้นนะครับพี่น้องเนาะ จัง สิเว้ากับบิลาให้เต็มเต็มอิ่มเอาภาพบรรยากาศ ดีๆนะครับเอามาฝากพี่ฝากน้อง คือเก่าละพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เพื่อต้อมกะลงถ่ายคลิปไว้ว่า อีหลาเนี่ยทำงานหนักนะครับหนักเกินอายุครับด้วยความหักในอาชีพนะครับ สำหรับคลิปนี้เพื่อต้อมก็ขอ จากลาลาจากพี่น้อง นะครับ เอฟ ซี แฟนคลับน้องหักแพง เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี แฟนคลับน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงครับ เอฟ ซี แฟนคลับเหนียวแน่นไฟต้อมนะครับสุขุสุขคนคลิปนี้ก็ขอจากลาลาจากนะครับขอสวัสดีครับ